ให้มันมาเลย อยากมาช้าๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอางี้เหรอเอางี้เหรอเย็ดแม่อยู่ไหนวะ
ลงเลยลงเลย
อยู่ไหนอะ
ลงเลยรถพังด้านหลัง
โอเค กูไม่ช่วยมันหรอก อยู่ไหนสัตว์ ตายยัง
ตายแล้วเหรอ
ตายปะวะตายนี่หว่ากูคิวมันอ้าวเฮียกูคิวได้เฉยเลย ไอ้สัตว์
ไปเก็บปืนก่อน
เฮ้ยกัน เอช เอ็ม ไอ้เย็ดแม่ชนรถกู เก็บปืนมันเลย
ไงวะ
กดมันดิกดกดที่ตัว
กดเก็บไม่ได้ดิ
ที่ตัวเราไม่มีปืนไม่ใช่เหรอปกติจะเก็บได้นะ ไอ้สัตว์ เป็นไง มึงไม่ต้องค่ะ
รถก็พัง
มันต้องกำลังชนรถเราโคตรเสียสละเลยเย็ดเข้
รถเราก็พัง
อะไรยังไม่พัง
พัง
อย่าเถียงดิ พอมาแล้ว
ล้อพังนี่คืออะไร
มึงเชื่อ
มีหมอไหมมีหมอออนไหม
มึงเชื่อเด็ไม่พัง เดี๋ยวก็หายรถเราแค่ป่วยเฉย
เอาแล้วต้องพร้อมกันนี่คืออะไร
อ้าวงั้นกูยกเลิกเลย
Robbie, yeah! That's good.
คุณลี่เอาจริงเหรอคุณลี่เอาจริงผมผมอัดคลิปเลยนะเนี่ย
เอาจริงผมขึ้น ขึ้นฝั่งกันแล้วผมขึ้นฝั่งกันแล้ว
อัดเลย
โอเคผมอยู่ในทะเล กินก๋วยเตี๋ยวรอ
กินก่อนเปลี่ยนปืนก่อนเอ็มโซ่ก่อน
อืมผมนี่กินก๋วยเตี๋ยวรอเลย ไอสัตว์มาเพื่อฆ่ากูเย็ดแม่ อืม อร่อยเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นรถมันละ ผมเห็นรถแม่งละ สัตว์จะเอาใช่ไหมเออ
อันนี้พวกอีกแอดเหรอ
กูยิง อุ้ยคุณโดนยิงว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังยังยังแค่เม็ดสองเม็ด โดนยิงแล้วกูดำน้ำหนีกูล็อกไหมล่ะ
เห็นคนโดนคิวนึกว่าเจ้าโดนคิวไปแล้ว
มองเห็นกูหรอไอ้ควาย
เอายิงได้แล้วอ่ะโอ้โห
ยิงได้ตัวนึงละ
คุณลี่แม่งเก่งว่ะ หืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้าวไอ้ที่หน้าตายเหรอวะน่ะคุณลี่ยิงเหรอไอ้ตรงที่อยู่ตรงแคบทะเลอะ
เออ
ยี่เคมีกล้องเหรอคุณลี่ใช้
เออ
เอ็ม สี่ ป่ะ
เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ครับกล้องล็อกให้ไง
โอ้ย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  ไอสัตว์
โวยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยอย่าเล่นกับกูสัตว์หายสองตัวกัน
เฮ้ยมึงฆ่ากูทำไมมึงฆ่ากูทำไมฮะ กูไปซ้ำแม่มึงเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มึงลงมาในน้ำสัตว์แน่จริงลงมาในน้ำมึงลงมาในน้ำดิแน่จริงมึงลงมาในน้ำ
ตายตายตายตัวสองตัวแล้วสองตัวแล้ว
มึงมาเด้เหี้ยปากดีสัตว์เดี๋ยวเจอตบแม่งหัวทิ่มเลยเย็ดเป็ดมึงอะไรอะไรมึงบ่อะไรบ่อะไรบ่อะไรมึงบ่อะไรมึงไอ้สัตว์ มึงลงมาทะเลดิควายสัตว์ ไอ้เหี้ยกูเป็นพญานาคไอ้สัตว์ขึ้นบกไม่ได้มึงลงมา นักเนียวเดี๋ยวไก่ควายใส่เลือดด้านสันนันแย่ตอนแหลเทปด้วยช่วยควายเลยยามล่าตามมากนะโถปกหมาอยากสนุกขี้ไม่เคยล่าโซ่กูปกปลาโถหน้าสุนตีกูปวกไข่ไอ้จังไรมดแรงไอ้เหี้ย
เถียงอยู่เหรอเถียงกันอยู่เหรอ
และพ่อมึงดิควาย ไอ้สัตว์เสียงเด็กแม่งก็ถ่วหมอยเลยเหี้ย เฟี้ยวฟ้าวฟ้าวพ่อมึงอะ
นี่มันพวกไหนอ่ะ
อยู่ไหนสัตว์ไปมุดไปมุดหีอยู่ไหนมึงออกมาโผล่หน้าออกมา อะไรอะไรยิงใส่อะไรยิงมึงยิงใส่อะไรยิงใส่อะไรสัตว์ เนี่ยกูไหว้ข้ากันเชียงรอมอยู่เนี่ยไอสัตว์เนี่ยกูอาบแดดอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย เออยิงให้กูโดนไอสัตว์กูอาบกันเชียงอยู่ชิบหาย อะไรอะไรด่าได้แค่นี้เหรอด่าได้แค่นี้เหรอมึงโผล่หัวมาสิสัตว์เดี๋ยวตบเกียร์เลี้ยงตัวอะไรสัตว์มึงมามา
เอ้ยตำรวจจับผม
โอ้ยสัตว์ลูกหมาดีกว่าไปบู๊ทำเหี้ยอะไรในป่าเฮ้ยสัตว์ อะไรอะไร เฮ้ยใครดำน้ำอ่ะแจ็คแจ็คอะไรอ่ะ ใครวะ
ยิงมันเลยใครเหี้ยยิงเลยมัน
แจ็ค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 คอปอะไรอ่ะ
ยิงไปเลย
แจ็คคอปเจ็ดแล้วเหรอยิงแม่งเลย
เฮ้ยมันดำไปน้ำ
ยิงไปเลย
เดี๋ยวแล้วน้ำแม็กหมด reload อยู่ ใครวะ หัวร้อนสัตว์หัวร้อนเหรอ หัวร้อนเหรอไอสัตว์ ไหนมึงใช่ไหมแจ็คคอปเนี่ยปากดีเนี่ย
เอ้ยใครใคร
ฮะ
ไอเคมันนี่ครับมาหาผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยทำไมแจ็คคอปยิงไม่ตายวะ ผมยิงใครไม่รู้อยู่ในน้ำอ่ะ
ตายตาย
ได้ครับ
แจ็คคอปตายยัง
ยิงนะ
เร็วๆเลยครับเร็วๆเลย
ไม่ตายไม่ตายในน้ำมันรัศมีใกล้
ตำรวจจะค้นกระเป๋า
เราต้องรักยิงใกล้ๆใช่ไหมแม่งเลือดแตกแล้วอ่ะ ผม reload อยู่ไอสัตว์คุณกำลังแดกก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เออทำไมแม็กบดแล้วปากดีสัตว์
โดนอะไรอ่ะ
มึงใช่ไหมแจ็คคอปเนี่ย ตายยัง
ยัง
เฮ้ยไม่ตายยากจังวะ
ในน้ำมันดูกระสุนมันวิถีมันเที่ยมากอ่ะ
บทอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ไอสัตว์
เงินเพียบเลยเต่าอ่ะกูไปเก็บเงินดีไหมเด็กกูตายว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยมันยิงไม่โดนอ่ะมันมันยิงตายยากมากเลยในน้ำอ่ะ
ใช่ยากมาก
อะไรวะแต่มันเลือดแตกอ่ะ
เออเดี๋ยวก็ตายแล้วแตกอ่ะ
ยิงดักหน้าแม่งเลย ต้องยิงแบบระยะเผาขนหมอยร่วงอ่ะ
ได้โดนจับโดนจับ
ใครโดนจับ
เงินหายไหม
มันบอกแม็กหมด กินเตี๋ยวเปล่า
มันบอกว่าห้าม
เบียร์รู้จักป่ะเบียร์
เออโดนจับ
จับได้ไงอ่ะเงินเงินฝากเงินฝากเองนะ
ฝากนะครับ
แจ็คคอป
ในกระเป๋าละเอ้ยในธนาคารละ
เราไปทำอะไรให้นายเนี่ยนายถึงมาอาฆาตเราเนี่ยฮะ เราคุยอย่างกันไม่ได้เหรอ
โดนจับแล้ว
เราทำเราไปทำอะไรนาย แล้วนายมาทำร้ายเราทำไม
โอเคเดี๋ยวเขายกกระเป๋าให้แม่ก่อนแป๊บนึง
พูดว่าอะไรวะ
โอเคอีกสักครู่ผมขึ้นขึ้นใหม่ ทำธุระเสร็จก่อนแล้วไปจุดเรียน
ผมแม่งยิงตายยากมากในน้ำอ่ะ
อะไรง่วงอ่ะ
ขนาดยิงระยะเผาขนแม่งยังไม่ตายอ่ะ กูแดกก๋วยเตี๋ยวรอแล้วกัน
อะไรนะง่วงเหรอฮะ
ถูกแบบ
อ่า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 
วันนี้แม่งโดนจับกี่รอบ
ครับเสร็จแล้ว
<laughs> ชนรถให้มันระเบิดอะไอ้ ขี่มันแรงๆเลยชนให้ระเบิดเลย
จะให้ชนเหรอ
ครับครับชนเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวจัดให้ต้องไปต้องขับแบบถูกจราจรไม่ขับรถขวางทาง
ถามหน่อย แอดบอกเราใช่ไหมแอดมินบอกเราใช่ไหม
เอ้ยกูเจอกูเจอคนกูเจอคน คนหรืออะไรวะ
แล้วรู้แล้วแล้วรู้ไงว่าพวกผมอยู่ที่นี่
จะไปแล้วครับ มันขึ้นรถไปแล้ว
เฮ้ยรถหาย
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็น Feeling Rock เห็นชื่อได้ไง
มันไม่มีทางรู้หรอกไอ้เหี้ยรู้ได้ไงล่ะ
มึงไม่มีทางรู้หรอกอยู่ในทะเลอ่ะ ถ้าคุณเจอผมแบบนี้คุณยิงผมไปแล้วผมนอนรอรออยู่ในทะเลต้องนาน
มึงเป็นเด็กก็เตี๋ยวอ่ะไอ้เหี้ยรู้ไงมึงไอ้สัตว์
อืม แม่งรู้ได้ไงแล้วมันแอดไม่บอกใช่ไหม จะไปไหนก็ไปเหอะมึงอะแม่งเกรียนเกมเมอร์ ให้หาเล่นแม่งไม่มีจรรยาบรรณเลย ทีหลังไม่ต้องเล่นตัดเล่นแล้วปากดี แต่ไม่เหอะ
จัดหนักแม่งหนักๆดิไอ้เหี้ย
สังสังคมเกมเสื่อมเพราะมึงเนี่ยแหละ ไอ้เหี้ยความยุติธรรมอะมึงเล่นให้มันถูกต้องหน่อยกฎของมีไว้ให้ทำ ไม่ต้องดังหรอกกูไม่เอามึงขึ้น YouTube เป็นเสนียด channel กูหรอกไม่ต้องปากดี สำสำเนียดไปซะมั่งว่ามึงอ่ะมันไม่มันมันไม่ใช่เกมหรอกมึงอ่ะมาทำตามสันดาน
ไอ้แจ็คเหรอไอ้แจ็คท็อปเหรอ
ไอ้แจ็คคอปไอ้แจ็คคอป
หนึ่งไอ้สุดที่ที่ไม่เลขศูนย์เจ็ดอะไรข้างหลังนั่นใช่ไหม
อืมใช่ไม่ใช่มันไม่ศูนย์เจ็ดมันเป็น พี เจ็ดไงมันเลยเหมือนเลขศูนย์
อ๋อ
อืมมันเลข พี เจ็ดวันนี้ผมคิดเป็นเลขศูนย์
เฮ้ยตำรวจมันรู้ได้ไงว่าจับเต่า
แอดแอดบอกไง แอดมันบอก ที ที เอส พวกมันไง
ระวังโดนจับนะครับผม โดน
เรียบร้อย
มีอะไรอะโดนเรื่องอะไรอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยละยิงมันตายละ
ตายแล้ว
ตายละไอสัตว์ปากดีนักเป็นไง แหมมันขึ้นบกมันกายผมขึ้นบกแล้วพวกมันดักยิงไง ดำน้ำละ ใครวะน่ะอีกคนนึง ผมเห็นละ
ไหนวะกูยังไม่เห็นเลยว่ะ
ใครไม่รู้อยู่ในน้ำอ่ะ แม่งมาใช่มันมาเพื่อยิงผมเลยเนี่ย
นี่เหรอ
เออมันมีชุดดำน้ำ
ตายตายสามตัวแล้ว
ชุดในน้ำชุดในน้ำด้วย
นะคน
ปากดี เก็บแม่งให้หมด ไอชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนใครเนี่ยใครเนี่ยกลับมาก่อนดิ
ไล่ไล่มันขึ้นฝั่งนี่ไล่มันขึ้นฝั่งนี่กูซัดเองนะอยู่บนฝั่งอะ
ใครเนี่ย <coughs> อิ่มเลย แมงวายหนีเว้ย มาทำไม
พวกมันหมดแล้วไง พวกมันหมดแล้วไอ้เหี้ย
มาหาเต่า อยู่แค่อะไรเราอะเราอยู่แค่อะไร อยู่แค่อะไรเรา
บอกบอกมอบตัวนี้มามอบตัวขึ้นบกเลยขึ้นบกเลยไอ้สัตว์
ไปมอบตัวมอบตัวไปมอบตัวไอ้หนู
อย่าให้กูลงไปล่างน้ำนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้หนูไปไหนมาหาพี่เร็วมานี่มะเบเบ้มามะ เดี๋ยวแล้วพี่ไม่ยิงพี่ไม่ยิงมามาหาพี่ มิสเตอร์ช็อก เดี๋ยวมึงได้ชักแน่มิสเตอร์ช็อก เร็วมามอบตัวหนู มาคุยกันดีๆ มาคุยกันดีๆจะไปไหน
มันขึ้นฝั่งเหรอมันขึ้นฝั่งเหรอ
แม่อยู่ในอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ เรือแตกตายเรียบร้อย ตาย
ตายไม่
ตายมิสเตอร์ช็อกตายบอกแล้วให้มอบตัว
ตาย มาทำ
บอกแล้วใช่ไหมให้มอบตัวเฮ้ย พูดไปฟังตายไส้หนู นี่แค่จะมาจับเต่านั่นมันจับคนด้วย <laughs> จับได้หลายอย่างเลยวันนี้
ต้องรอผบมาเหรอเนี่ย
อืมผบก็ผบ
มามาแล้วเหรอมาอะไรวะเดี๋ยว
ไม่มาหาผมเนี่ยต้องรอผบมา
รอไหมวะ
มันต้องยิงระยะเผาขนแบบขนแบบมากๆ
เมื่อกี้เหมือนมีใครเรียกป่าวะ
เก็บไงวะเก็บเก็บศพในน้ำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยของลอย
เบียร์เบียร์
ของแม่งลอยนี่ว่ะ
ครับผม
เออของมันลอยเห็นแล้ว
อะไรครับ
อะไรอะไรล็อกล็อกอะไรล็อกล็อก
เขาเรียกผมเขาเรียกผม
อ๋อเฮ้ยมีเงินด้วยโอ้ยไอ้ก็ขอขอแค่เงินน่ะไม่ขออะไรขอแค่เงิน ให้เงินฉันเถอะ
เต้เต้เต้บนฝั่งบนฝั่งโล่งมึงไปเก็บเงินมาดิ
เงินใช่เหรอคุณลี่ฟลงจริงเหรอ
ถ้าไม่ต้องมึงถ้าเด็กให้กูไปป่ะให้
จัดไปเลย
เดี๋ยวให้กูไป
คุณรีบไปสิ
ไอ้เหี้ยกูอยู่จุดซุ่มนะเต้ยไอ้กูคุ้มกันมึงได้นะเต้ย
โอ้ จริงเปล่า
เออ
เฮ้ยผมเห็นเงินในน้ำผมขอเก็บเงินในน้ำแป๊บ
อ่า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 
มันเก็บไม่มันเก็บลำบากมากอะในน้ำอะมันเป็นแบบวิถีชีวิตเงินที่แบบ เหนื่อยใจจริง
ไอ้เหี้ยขาก็หัก
มันกด
เก็บเต่าก็ไปเก็บไอ้สัตว์
มันมันกดมันกด Windows T ใช่ไหมคุณลี่เก็บเงินอะ
เก็บเงินก็เหมือนวินโดว์ไงธรรมดาเฉย
ไม่ปกติมันกด Windows T จะเก็บได้ Windows ธรรมดาเก็บไม่ได้ผมเคยแล้ว ไม่มีอีกนะบนข้างบนไม่มีอีกนะ
ไม่แน่ไม่มีแล้วตายหมดแล้วสามตัวข้างบน
ไม่แน่เลยไม่มี
ไม่รู้มันจะมากี่ตัว
เออ
ไม่ดูอ่ะ
แหม
ตายไปแล้วสามอ่ะ
จะมาเก็บกู
เอ้ย ในในน้ำตายไปหนึ่งสี่ตัวก็เหลือกี่ตัววะ
ผมฆ่าในน้ำไปสองอ่ะไอ้แจ็คไอ้แจ็คคอปกับไอ้ มิสเตอร์ช็อกอ่ะไม่รู้ไม่ใช่พวกแม่งหรือเปล่า
อ่า บนบกก็สองอ่าสี่
เดี๋ยวแป๊บนึงกูขอกินก๋วยเตี๋ยวให้กำลังใจตัวเองก่อน
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ไปขายไม่ได้ขายเต่ามากอยากมีเงินเนี่ย
<laughs> ชิวๆ
เดี๋ยวผมไปนะเดี๋ยวผมจะตำรวจ
เงินเต็มเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ มันจับเบียร์เขาหาใครอ่ะ
ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่าปล่อยปล่อยมันตามเกมมันตามเกมมัน
วิ่งไปวิ่งมาไม่
เดี๋ยวไว้ข้างหน้าใส่
อยู่แก๊ง จับเต่าเปล่ายิงเต่าก็ผิดกฎหมายขึ้นแล้ว
ผมว่าผมว่าผมไว้ข้างหน้าผมต้องไอ้นี่ละคุณลี่ต้องเปลี่ยนชื่ออย่างจริงจังแล้วล่ะงั้นแม่งคน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนผมเปลี่ยนด้วย
คนตามหาหัวแน่นอน
เปลี่ยนชื่อด้วย
รถสวยด้วยโหนั่งรถสวยว่ะ
รถมันเหรอ
ใช่สีขาว แหมคิดมากี่ล้านไอ้หนู
เอารถมันขับรถทิ้งน้ำนี่พี่
เหมือนไส้เหมือนไส้ เดี๋ยววนดูในป่าก่อนแหมไอสัตว์มาซุ่มยิงกู
เอาปากก่อนเต้ย
รถแม่งล็อกรถแม่งล็อก
ยิงรถระเบิดได้นะเว้ยยิงรถระเบิดได้นะเว้ย
มา แมวเสียดายลูกกระสุนเปลือง
ไม่เรายิงให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บเงินแล้วโอ้โหแปดพันแปดพัน
เก็บเงินก่อน เก็บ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 
ของแม่งมีอะไรบ้างเนี่ยเต็มกระเป๋าวะเซ่แอปเปิลอือหือเด็กคนดี
โอ้โห เยี่ยมแอปเปิล
พ่อคุณ มันมีแค่แปดพันเองอ่ะ
เคดี
และ
พี เจ็ด เออ
โธ่คนดีเชื่อใจพี่ได้ไหมจ๊ะ ถึงหลับตา
เออไอแคนที่ไอคนที่มันเติมเงินได้ยี่สิบล้านอ่ะ
ได้แล้วหกพัน
อ่า
ไอ้นั่นอ่ะมันอยู่แก๊งเดียวกับพวกแจ็คคอปนะ
ใครนะ
อ่าอ่าเก่งอะไรวะงง
แม่งปั๊มมาเลย
เออไม่ก็ปล่อยปล่อยไปเติมกันไป
อืม
ปล่อยมันเติมไปให้มันใช้อย่างฟุ่มเฟือย
อืมพ่อมหาจำรวย
เราโลเราเราโลเพไปเนี่ย
เออ ฮ่อฮ่อสุดแล้วมันตามเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าจะหมดแล้วอ่ะไม่เห็นมีใครตอบโต้ผมเลย
ยังยังยังเต้ยอย่าเพิ่งออกไป
เออแจ็คคอปอยู่นี่
อยู่นั่นเหรอเยอะเยอะได้เยอะเยอะได้เยอะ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 ให้ได้พี่หน่อย <laughs> บอกเป็นไงจ๊ะ
ไอ้ออฟด่ามันดิ
เป็นไงจ๊ะ
ตายเหรอครับไงอ่ะ
มึง
เฮ้ยมีรถขี่สีดำบอกคุณลี่
มึงบอก ฮะ
กระสุนไม่พอเฉย
รถใครไม่รู้ ดีแล้วกระสุนไม่พอคิดจะมาเกรียนกูแม่ง
ๆจริงๆกระสุนมันหมดด้วย
คุณลี่ผมเจอรถว่ะ <laughs> ผมเจอรถใช่รถมัน
ใครวะ
มันบอกถ้ากระสุน ถ้ากระสุนมีอ่ะตายแล้ว มัน
หืมตายแล้วถ้าถ้า
โอ้
บอกถ้ามึงไม่ปากดีมันก็ไม่ตายแล้ว โหรถพอด้วยยี่เคขโมยรถมันมา มา
พอด้วยเหรอ
โหรถเสียงรถพวกรถฟอร์ดอะคุณลี่ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้าโดนปรับห้าหมื่นแล้ว
มาคนนี้คนนี้คุณลี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลัง
ครับโดนปรับห้าหมื่น
ไปไหน
วันนี้ไม่ได้ผมขายเต่าก่อนยังไม่ได้ขายเต่าเลยเนี่ย
อ๋อขายเต่า
ตัดโวยจะมาดักยิงกูไว้หน้าหี
อืม <laughs> ไอ้แยกแป๊ก อ่ามา
เย็ดเป็ด
แม่เมื่อกี้ผมเก็บได้สามตัวเองเดี๋ยวเราต้อง mark map ก่อน เดี๋ยวเราจะเงินไปเก็บที่ไหนดีวะ เอ ที เอ็ม ใกล้ๆนี่ตรงนี้ ใกล้แล้วก็ดิสละ เออไอที่ขายรถของมันอยู่ตรงไหนนะคุณลี่
มึงเอารถจุ่มน้ำไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเราเอาเงินไปเก็บก่อนไงเอาเงินไปเก็บก่อน
ไม่มันดักยิงที่รถผมเคยโดนแล้ว
เอ ที เอ็ม อ่ะนะ
รถที่รถขายอ่ะ
เหรอไม่งั้นเราก็เอาเงินแค่ไปเก็บที่ เอ ที เอ็ม พอ รถแม่งเพราะมากชอบชิบเป่งเลยเสียงเงี้ย เสียงไพเราะสนอหอยไอ้หู
รถรถอะไรอ่ะ
รถรถรถเป็นรถเป็นรถสี่ประตูเป็นรถเหมือนรถฟอร์ดอะไรเป็นอ้าวคุณลี่หายไปไหนอะ
อยู่ข้างนี้ข้างหลังขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วไปไป
ไปไป เอามา ไปแล้วเว้ย
ไปฝากเงินกันแล้วค่อยออก
ไปฝากกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บ ไอ้พวก
เหี้ยไอ้สัตว์
ลูกกระปิ้วแมวเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะใช่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
หูแว่วหูแว่วหูไม่ค่อยดี
อย่าชนพอ
ชนแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
<laughs> เลยชนชนเลยอ่ะ
ขับไม่ดีเลยนะ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยขากูว่าหัก
<laughs> โอลี่ไม่ต้องห่วงผมขับฮอมาแล้ว เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ นี่เดี๋ยวผมอุ้ยโทษ เดี๋ยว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 คุณลี่ไม่ต้องห่วงนะผมจะเป็นคนคุมรถให้เอง
เอ้ย
ไว้ใจไว้ใจได้ไหมเนี่ย
คุณเตอร์ครับขอยืมปืนไปผลิตนะ
คุณลี่ผมว่าได้เวลาคุณลี่ดิดแล้วล่ะ <laughs> รถมันค้างเฮ้ยเดี๋ยวผมยกได้นี่หว่า ได้ปะ
แล้วแต่แล้วแต่
ยกไม่ได้มันยกไม่ได้อะไม่ใช่รถเรา
ดูบะ
ไปคุณลี่ดิด
ยกอะไรอ่ะ Windows อะไรยกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เสียงใครอะไร
เสียงใครอ่ะ
เสียงใครอะไรยังไง
ไอ้
ไปละดิดแล้วนะดิดครับ ไปคุณลี่ดิดเลยดิดเลยเอาเงินไปเก็บก่อน
รอรอออกก่อนรอออกก่อนรอเวลาออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินแม่ง หาย
นี่ไงผมรอเวลาอยู่ อ่ะเบล็อกเบล็อกเบล็อกไม่เรียกเราอะ เบียร์ไม่เรียกเรา <laughs> โอเคจบสักทีนะไอ
กูหล่อขนาดนั้นเหรอวะเรียกกูอยู่ได้
ไอพวกเวน มาดักยิงกู ล่อไปกี่ศพเนี่ยวันนี้ผมได้เก็บไปสองศพ
มานี่มานี่มานี่วิ่งหนีตำ
เฮ้ย คือตอนนี้ผมเห็นตำรวจสองคนดักตรงที่ผมกำลัง ไปค้าเต่านะกำลังจะตักขึ้นไปขายปรากฏแม่งมาสองตัวอีกแล้ว เฮ้ยเหนื่อยใจนะฮะการค้ายาจะทำชั่วแต่ละทีนี่ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน นั่นไงนั่นไง เห็นไหมฮะ เห็นใช่ไหม ท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหม นั่นไงตำรวจนั่นไง เอาไงกับมันกันดี ยิงแม่งเลยหรือให้จับถ้ามันจับกูก็เสีย เพราะฉะนั้นยิงแม่งเลยดีไหม มันเห็นเราปะวะ นี่คือมึงกะจะมองไม่คลาดสายตาเลยใช่ไหม
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาไงดีพี่เห็นมันแล้วเนี่ยพี่จะยิงแม่งเลยดีไหม
ยิงเลยพี่
เอาไงเลยเหรอ
พี่มั่นใจอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่งหมอบอยู่ในพุ่มไม้แล้วยิงยากแล้ว แม่งมาสองตัวเว้ย เฮียแม่งดักรอเลยตำรวจ ตายหนึ่งว่ะ จัดไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห
สัตว์
เหลืออีกหนึ่ง
เออเดี๋ยวมันมันซุ่มอยู่แถวบ้านไงเห็นอยู่แวบๆเดี๋ยวจัดก่อนไอสัตว์คนจะทำมาหากินเนี่ยจะทำธุรกิจเนี่ยแม่งยุ่งตลอดไอ้พวกนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวตัวหนึ่งฮะครั้งนี้เราต้องเก็บสองตัวให้ได้นะอย่าเหมือนครั้งที่แล้ว มันอยู่มันอยู่ในบ้านฝั่งนู้นนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆนะเดี๋ยวมันดูรอดูมันโผล่หัวมาก่อนเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ย อ่าตำรวจอยากเป็นศัตรูกูก็จัดไป ไอ้ตำรวจคนหนึ่งเว้ยมันจะอยู่ตรงตรงตรงที่เราขายเต่าอ่ะมันจะมีบ้านอยู่หลังนึงอ่ะมันจะแอบอยู่ มารอจังหวะพี่ขึ้นไป
ตำตำรวจตำตำตำรวจไปคนหนึ่ง
อะไรนะ
ตำรวจขี่รถไปรางพี่คนหนึ่ง
ขี่มาอีกแล้วเหรอ
เออ
โอเคโอเค งานนี้ต้องเป็นโจร
เพื่อนผมไม่ใช่อะไรวะ
เพื่อนเราเป็นตำรวจเหรอ
อ่า
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกนะว่าพี่อยู่นี่ พี่ซุ่มอยู่หลังหิน
ไม่ได้บอกเขา เขาบอกว่าเขาไปทำงาน เขาขอกำลังเสริมอะไรเงี้ย
อ๋อเขากำลังเสริมกูไม่ให้ได้ไหมเนี่ย กูมาอยู่แค่คนเดียวเนี่ยอยากรีบขายรีบหนีจังเลย มาฮะเสี่ยงดู เฮ้ยอยากจะรีบไปขายรีบๆไปจังเลย เอาเสี่ยงเอาเว้ย เอาฮะ
ขอให้โชคดีพี่
เร็ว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 ไปละกูวิ่งลงน้ำละ นั่นแหละ รอดไหม
มีรถระเบิดรถไฟอ่ะ
อุ้ยสัตว์เจ็บ เฮ้ยพี่ขายได้แล้ววะ <laughs> ว่ายน้ำเพลินแล้วกู
โอ้โห
อีกตัวหนึ่งแม่งหายไป แม่งซุ่มอยู่ไหนไม่รู้ นี่เขาล่าตำรวจก็เยอะนะฮะ จบยังหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ตัวหนึ่งไม่รู้มันเป็นมุดอยู่ไหนนะเมื่อกี้มันมาสองตัว ต้องขอโทษคุณตำรวจด้วยครับผมจำเป็นต้องยิงคุณจริงๆฮะ คุณมาต้องคุณต้องการที่จะจับโจรผมก็เป็นโจร แต่ผมจะให้คุณจับไม่ได้นะฮะคุณจะจับผมคุณก็ต้อง จับยากนิดนึง <laughs> นะฮะอย่าคิดมากขอโทษคุณตำรวจด้วยนะครับในคลิปคลิปนี้นะฮะอย่าอย่าโกรธอย่าเคืองกันเลย นะฮะ อย่าโกรธกันเลยนะเธอจ๋า